นะ ตอนนี้ก็กินผักนะคุณโยมนะ กินผักนะ ช่วงขอบ่นสักนิดหน่อยเนาะ <laughs> อร่อยไหมจ๋อ นะ หมา <laughs> อีแหลม อีแหลมอย่าขึ้นมาลูก เดี๋ยวจ๋อกัดลูก นะ ก็มีโยมก็ถามนะว่า ส่งข้อความมา หลวงพี่ ทำไมแจกทุน ไม่แจกเด็กให้หมดเลยล่ะ ทำไมแจกแค่นั้น ทำไมถึงลำเอียง อะไรต่างๆ โอ้ เยอะเลยโยม ซึ่งอาตมาภาพงงเลย ไม่รู้เลย ไม่เข้าใจเลย อ่ะ อยู่ดีๆ มา คือไอ้เราก็แจกทั้งโรงเรียนนะ แล้วมีวัดเดียวที่แจกทั้งคุณครูอ่ะ คือวัดหนองยอใต้ แต่โยมก็ยังมาดราม่านะ ส่งข้อความมาเหมือนตำหนิอาตมานะ ทำไมไม่แจกให้หมด อะไรอย่างงู้นอย่างนี้ต่างๆ แบบ โยมช่วยอาตมาภาพออกสักบาทไหม ไม่มีโยมนะ บ่นให้จ๋อฟัง ไม่ได้บ่นให้ใครฟัง บ่นให้จ๋อฟังนะ ก็ซึ่งเราก็งงอะไรวะเนี่ย มายังไงอีกเนาะนะ ก็แท็บชื่อของโยมไว้แล้ว แต่ไม่กล้า ไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะ ให้ญาติโยมได้ยินนะ ว่าชื่อใคร เป็นโยมผู้ชายนะ ส่งข้อความมา โอ้โห ยาวเลยนะ ร่ายยาว แบบประมาณว่าตำหนิเลยนะ เป็นพระอะไร แจกทุนแล้วลำเอียงนะ ทำไมไม่แจกตั้งแต่ ป.1 ถึง ป.6 ให้หมดทุกคน ก็เราแจกตั้งแต่อนุบาลยัน ป.6 ทุกคน <laughs> หลักฐานก็มีนะ รักษาการ ผอ. เขาก็เซ็นมาทั้งชื่อทั้งเซ็นทุกอย่างเรียบร้อย ส่งสำนักพุทธด้วยอะไรด้วยนะ มีวัดเดียวที่ให้ทุนคุณครู <laughs> โอ้โห แต่ปรากฏว่าโยม ซึ่งบางทีนะเราก็ต้องเข้าใจว่าคนเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน ตาเหมือนกันแต่มองไม่เหมือนกันนั่นเอง ก็เลยไม่ค่อยอยากสนใจอะไรมากนะ สนใจก็ทุกข์เปล่าๆ คุณโยม นะ แค่มามีเวลามานั่งถ่ายคลิปจ๋อให้โยมดูเนี่ย อาตมาภาพก็รู้สึก บางทีมันก็รู้สึกว่า ก็เอาเวลาไปทำอะไรที่มีประโยชน์มากกว่านี้ไหม แต่ก็เลยนึกว่า เออ โยมได้ดูจ๋อ โยมก็มีความสุข ก็อ่ะ ได้ โยมก็ขอมาเนาะ พระอาจารย์ไลฟ์สดให้ดูหน่อย ถ่ายคลิปให้ดูหน่อยนะ ก็เอามาให้ดูนะ วิถีชีวิตของเขา บางทีจ๋อก็ไม่ใช่ว่าจะมีความสุขกินอิ่มนอนหลับตลอดหรอกโยม บางทีโดนเขาไล่ยิง บางทีโดนเขาไล่ตี บางทีโดนหมาไล่ขับ แล้วก็หลายๆ อย่าง บางทีเขาไม่มีอะไรกินเงี้ย ซึ่งกว่าจะอ้วนได้ขนาดนี้ ก็พระเณรก็ช่วยกันดูแลคุณโยมนะ ดูแลจ๋อนะ เท่าที่จะช่วยกันได้นะ ก็จะเห็นเนี่ย ของกินก็เยอะแยะนะ แต่เพียงแค่บางทีเนี่ย จ๋อก็มาเอง ดุมๆ ดุมๆ ไปก็มีอะไรกินก็ไปหยิบเลยโยมนะ ตู้ยงตู้เย็นก็เปิดไปเลยนะ ซึ่งถามว่าเราก็กลัวเขาบาปนะ ซึ่งบางทีกินก่อนพระนะ พระยังไม่อนุญาตอะไรต่างๆ ก็ด้วยตามภาษาของสัตว์ คุณโยมเราต้องเข้าใจว่าเขาเป็นสัตว์เนาะ เขาจะมาขอเราหรือว่าอะไรต่างๆ ก็เลยบอกพระว่า เออ อะไรที่อยู่ในวัด ให้เราเหมือนร่วมกันในสงฆ์บอกว่า อ่ะ ก็อาหารที่พระบิณฑบาตมาหรือว่าอะไรต่างๆ เนี่ย ถ้าเกิดว่าจ๋อมากินเนี่ยก็อย่าไปเป็นโทษเป็นภัยนะ ให้จ๋อได้กินไปนะเนาะ ให้จ๋อได้กินไป ไหนล่ะ โอ้ ไปแล้วโยม ให้เขาได้กินได้อาศัยนะ เขาก็ไม่กินมากกินมาโยมนะกินแค่พออิ่มเขาก็ไปแล้วเนี่ย นะ <laughs> นะอิ่มแล้วก็จะไปหานอนนะโยมไปแล้ว ไปแล้ว นะก็เอา ความน่ารักของจอมาฝากแค่นี้ก็แล้วกันนะโยมนะขอให้มีความสุขกับการรับชม บางทีหลายร้อยคนก็ร้อยเรื่อง ทุกคิดไปก็ทุกข์ใจเปล่าๆนะมีความสุขกับการใช้ชีวิตทุกคนนะโยมนะเจริญพร